ย้อนกลับไปเมื่อ สองร้อย กว่าปีก่อน ไม่ว่าจะกวาดสายตาไปทางไหน สังคมทุกแห่งหน ล้วนเต็มไปด้วยกษัตริย์ ระบอบกษัตริย์เป็นส่วนหนึ่งของมนุษยชาติมาแต่ไหนแต่ไร ราชวงศ์สืบสายเลือดต่อกันมาเป็นร้อยๆปี แต่แล้วทำไมเพียงครึ่งแรกของศตวรรษที่ ยี่สิบ โลกของเราที่เคยเป็นเช่นนี้มาตลอด ถึงกลายสภาพเป็นแบบนี้ไปได้ ระบอบกษัตริย์เกือบทั้งหมดหายไปในเวลาสั้นๆ และแทนที่ด้วยระบอบการปกครองแบบอื่นๆ พวกเขาทยอยล้มหายตายจากไปด้วยอะไร และพวกเขาจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ หรือว่าไม่มีวันแล้ว อีกไม่นานระบอบกษัตริย์จะกลายเป็นเพียงเรื่องเล่าในตำราเรียน เพราะรูปแบบการปกครองเช่นนี้กำลังสูญพันธุ์ลงทุกวันหรือไม่
A Caribbean island county has thrown off its colonial shackles to be reborn as a republic.
ตอนต้นศตวรรษที่ สิบเก้า ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ระบอบกษัตริย์ในโลกลงหลักปักฐานมั่นคง แม้กระแสทานความคิดจากยุคเรืองปัญญาจะเริ่มกระจายไปทั่วยุโรปจนเกิดการปฏิวัติในอเมริกาและฝรั่งเศส แต่บรรดาจักรวรรดิใหญ่ๆ ก็ยังล่าอาณานิคม แผ่พื้นที่ปกครองออกไปทั่วโลก จนกระทั่งการมาถึงของนโปเลียนโบนาปาร์ต สามัญชนที่ปราบดาภิเษกตนเองกลายเป็นจักรพรรดิแห่งฝรั่งเศส นี่มันพระเจ้าตาก แผ่อำนาจไปทั่วทั้งยุโรปจนเป็นที่หวาดกลัวของบรรดากษัตริย์รอบๆ นโปเลียนได้เผยแพร่แนวคิดอันเป็นหัวใจในการปฏิวัติฝรั่งเศสออกไปทั่วยุโรปด้วย แนวคิดที่ว่าก็คือชาตินิยม ทุกวันนี้เรารู้จักชาตินิยมในฐานะเครื่องมือของฝ่ายขวาคอนเซอร์เวทีฟไปแล้ว แต่ในศตวรรษที่ สิบแปด แนวคิดชาตินิยมนั้นเชิดชูเสรีภาพและเป็นสากลนิยมมากๆ มีใจความหลักของการปฏิวัติฝรั่งเศสเป็นแกนของอุดมการณ์ตั้งใจที่จะปลดแอกสังคมออกจากระบบฟิวดัลและการกดขี่โดยชนชั้น สถาปนาความจงรักภักดีต่อชาติอันเป็นนามธรรม เหนือกลุ่มบุคคลหรือองค์กรใดๆ หลักการว่าวงตระกูลหนึ่งควบคุมการนำเชิงสัญลักษณ์ของรัฐได้ถูกแทนที่กลายเป็นประชาชนทุกคนคือเจ้าของรัฐร่วมกัน เสมอภาคและมีเสรีภาพใต้กฎหมาย หลังนโปเลียนหมดอำนาจสิ่งที่บรรดากษัตริย์ในยุโรปตอนนั้นเห็นพ้องต้องกันก็คือต้องปราบปรามมรดกตกทอดจากการปฏิวัติฝรั่งเศสอันจะนำภัยมาสู่พวกเขาแต่จะถึงอย่างไรความเปลี่ยนแปลงได้เริ่มต้นแล้วชาตินิยมเริ่มล้มโดมิโนของระบอบกษัตริย์และโดมิโนชิ้นแรกที่ล้มลงเกิดขึ้นในประเทศเจ้าเก่าเจ้าเดิม ประเทศฝรั่งเศส หลังจากการยื้อยุดอำนาจสามเส้าของฝ่ายสนับสนุนสาธารณรัฐ กลุ่มจักรวรรดินิยมของนโปเลียนและราชวงศ์บูบงยาวนานกว่า แปดสิบ ปี ระบอบกษัตริย์ในฝรั่งเศสถูกโค่นเป็นการถาวรจริงๆนั้นเกิดขึ้นในปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ เมื่อหลานชายของนโปเลียนผู้สถาปนาตนเป็นจักรพรรดิพ่ายแพ้ในสงครามกับปรัสเซียถูกจับเป็นเชลยและถูกเนรเทศ นับแต่นั้นมาฝรั่งเศสก็ไม่มีกษัตริย์อีกเลย นับเป็นมหาอำนาจยุโรปประเทศแรกที่ได้ปกครองในระบบสาธารณรัฐอย่างมีเสถียรภาพ มั่นคงมั่นคงยั่งยืน ในเวลาใกล้เคียงกันจักรพรรดิเปโตรที่สองแห่งบราซิลก็ถูกรัฐประหารโดยเจ้าที่ดินและกลุ่มทหารเพราะพยายามจะเลิกทาสในปลายศตวรรษที่สิบเก้ามีสองประเทศใหญ่กลายเป็นสาธารณรัฐทุยสาธารณรัฐทุย <laughs> มีสองประเทศใหญ่กลายเป็นสาธารณรัฐไปเรียบร้อยแต่เหตุการณ์ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือในรอยต่อระหว่างศตวรรษที่สิบเก้าและยี่สิบกษัตริย์ยุโรปตกเป็นเป้าประทุษร้ายโดยตรงไม่ใช่โดยคนในรั้วในวังแต่กลับเป็นกลุ่มอุดมการณ์สุดโต่งกลุ่มแรกคือกลุ่มชาตินิยมที่เห็นว่ากษัตริย์นั้นไม่ใช่ตัวแทนของชนชาติและกลุ่มอนาธิปไตยที่เชื่อว่าสังคมนี้ไม่จำเป็นต้องมีรัฐอีกต่อไปไม่เคยมีกษัตริย์โดนฆ่าติดติดกันมากขนาดนี้มาก่อนราชวงศ์โปรตุเกสล่มสลายไปในสองปีหลังจากกษัตริย์ถูกลอบปลงพระชนในปีเดียวกันราชวงศ์เกาหลีก็ถูกกำจัดโดยญี่ปุ่นซึ่งกำลังขยายอำนาจจักรวรรดิในโลกตะวันออกและปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ เจ้าชายฟรานซ์เฟอร์ดินานด์แห่งจักรวรรดิออสเตรีย-ฮังการีจากฝ่ายมหาอำนาจกลางถูกนักชาตินิยมชาวเซอร์เบียประเทศฝ่ายสัมพันธมิตรยิงนับเป็นการเปิดฉากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและกลายเป็นหายนะครั้งใหญ่ของสถาบันกษัตริย์จำนวนมาก สงครามโลกครั้งที่หนึ่งไม่ได้เป็นแค่ความตายและความทุกข์ของผู้คนนับล้านแต่เป็นสุสานที่ปิดฉากบรรดาราชวงศ์สำคัญของโลกในตอนนั้นไปตลอดกาลมูลเหตุของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแท้จริงแล้วก็คือการห้ำหั่นของหมู่อภิมหาราชาจากลอนดอนเวียนนาเบอร์ลินอิสตันบูลและมอสโกทั้งนั้นประชาชนที่สะบักสะบอมด้วยแผลสงครามและนักปฏิวัติที่ยึดมั่นในอุดมการณ์ชาตินิยมต่างจองกฐินบรรดาราชาเหล่านี้ด้วยข้อหาที่พาประชาชนไปตายในสงครามอันน่าอดสูระบอบจักรพรรดิเยอรมนีจักรวรรดิออสเตรีย-ฮังการีและจักรวรรดิออตโตมันผู้พ่ายแพ้สงครามก็ล่มสลายตามๆกันไปราชวงศ์จีนก็ถูกโค่นล้มด้วยฝีมือกลุ่มชาตินิยมราชวงศ์รัสเซียก็ล่มสลายด้วยเลนินและพลพรรคบอลเชวิกกลายเป็นรัฐคอมมิวนิสต์แห่งแรกของโลกนับเป็นจุดจบครั้งใหญ่ของระบอบกษัตริย์ที่เคยรุ่งเรืองทั้งหกส่วนระบอบกษัตริย์ที่รอดวิกฤตมาได้ล้วนแต่เป็นผู้ชนะสงครามอย่างอังกฤษและญี่ปุ่นผลลัพธ์จากการล่มสลายของจักรวรรดิขนาดใหญ่พร้อมๆกันกำเนิดเป็นรัฐขนาดเล็กขึ้นมาเต็มไปหมดและบรรดารัฐชาตินิยมเกิดใหม่เหล่านี้ก็กลายเป็นเหตุสำคัญในการก่อตั้งสันนิบาตชาติขึ้นมาซึ่งต่อมากลายเป็นองค์กรที่เรารู้จักในชื่อสหประชาชาติ สันนิบาตชาติก่อตั้งขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ที่จะป้องกันการเกิดสงครามในอนาคต ผ่านการทำสนธิสัญญาและการเจรจาการทูตแทน ชาติกลายเป็นหน่วยชนิดเดียวที่สามารถส่งตัวแทนจากทั่วโลกมาอยู่ในองค์กรหนึ่งเดียวกันได้สำเร็จอย่างที่ศาสนาและสถาบันกษัตริย์ทำไม่ได้ ปรากฏการณ์นี้บอกกับเราอ้อมๆว่าแนวคิดชาตินิยมกลายเป็นรากฐานของสังคมในอนาคต แทนที่ระบอบกษัตริย์ไปเรียบร้อยแล้ว การบังคับให้กษัตริย์อัลฟองโซแห่งสเปนสละราชสมบัติโดยกลุ่มนิยมสาธารณรัฐในต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าสามศูนย์ และการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองสยามในเวลาไล่เลี่ยกัน ก็เป็นหนึ่งในแรงกระเพื่อมจากขบวนการชาตินิยมเวลานั้นด้วยเช่นกัน สงครามโลกครั้งที่สองเหมือนกันกับครั้งที่หนึ่งในแง่ที่ว่ามันนำมาสู่การล่มสลายของระบอบกษัตริย์ทั่วโลกขนาดใหญ่อีกครั้งหนึ่ง สงครามโลกครั้งนี้หนักหนาสาหัสกว่ามาก ทั้งพลังทำลายล้างของอาวุธสมัยใหม่ และจำนวนประเทศที่เข้าร่วม หนึ่งในตัวละครสำคัญบนภาคพื้นทวีปยุโรปที่จะต้องพูดถึงนั้นคือชายคนนี้ ไฮฮิตเลอร์ ผู้นำเยอรมนีที่ประสบความสำเร็จในการยึดครองและผนวกกลืนประเทศใกล้เคียงไปเรื่อยๆ พร้อมกำลังสนับสนุนจากพันธมิตรอย่างมูโซลินีในอิตาลีและระบอบทหารในญี่ปุ่น ระบอบกษัตริย์ในยุโรปเหลือทางเลือกอยู่สองทาง คือหนีออกจากประเทศ หรือเข้าร่วมกับฮิตเลอร์ ไฮฮิตเลอร์ ไม่ว่าจะเพราะร่วมมืออย่างแข็งขันหรือจำใจก็ตาม ผลหลังจากสงครามจบก็คือ ระบอบกษัตริย์หลายแห่งถูกโค่นล้มไปอย่างถาวร เช่น ยูโกสลาเวีย บัลแกเรีย และอิตาลี ทั้งจากประชาชนเอง กลุ่มติดอาวุธกู้ชาติ หรือกองทัพแดงของสตาลินที่เข้ามาถึงเมื่อสงครามจบ เล่ามาถึงตรงนี้ เราก็จะพบอีกสอง keyword ที่ส่งผลต่อการหายไปของกษัตริย์ ลัทธิอาณานิคม และ หลังจบสงครามลง ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชนะหรือฝ่ายแพ้ จักรวรรดิใหญ่จำนวนมากอยู่ในสภาพอ่อนแอเป็นอย่างมาก หมดกำลังที่จะไปรักษาจักรวรรดิพ้นทะเลของตัวเองกัน ในขณะที่ขบวนการชาตินิยมในแอฟริกาและเอเชียกลับใหญ่โตขึ้น บรรดาประเทศในอาณานิคมต่างทยอยประกาศเอกราชจากเจ้าอาณานิคม บ้างกลายสภาพเป็นสาธารณรัฐ บ้างก็เป็นราชวงศ์ท้องถิ่นกลับมาปกครองตนเองในระยะเวลาสั้นๆ ยกเว้นไว้แต่จักรพรรดิญี่ปุ่นที่แม้จะแพ้สงครามยับเยิน เข้าเงื่อนไขโดนล้มเจ้าเหมือนประเทศในยุโรป แต่กษัตริย์ก็คงอยู่รอดมาได้ เพราะอเมริกาจะป้องกันการขยายตัวของโซเวียต จึงรักษาสถาบันกษัตริย์ไว้เพื่อปราบปรามสหภาพแรงงานฝ่ายซ้าย และการรุกคืบของอาณาจักรโซเวียต ในขณะที่สหประชาชาติและกลุ่มประเทศคอมมิวนิสต์ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ แนวคิดชาตินิยมได้สถาปนาอีกหนึ่งไอเดียสำคัญขึ้นมา นั่นคือความคิดเรื่องอาณาเขตของชาติ นั่นแน่สยามแมปหลัง หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เป็นต้นมาไม่มีสมาชิกองค์การสหประชาชาติประเทศไหนสามารถเพิ่มดินแดนทางภูมิศาสตร์ของตนเองได้เป็นกอบเป็นกำอีกเลยความหิวกระหายของมหาอำนาจที่จะทำสงครามขยายอาณาจักรได้จบสิ้นลงแล้วมหาอำนาจใหม่อย่างอเมริกาและโซเวียตให้พูดอย่างเคร่งครัดก็ไม่ได้ทำตัวเป็นเจ้าอาณานิคมหรือจักรวรรดิอีกต่อไป และในช่วงเวลานี้เองที่พลังการเมืองสำคัญหลังยุคอาณานิคมได้แสดงตัวตนออกมากลุ่มทหารท้องถิ่นที่ต่อสู้เพื่อเอกราชของประเทศลุกขึ้นมาล้มกษัตริย์ท้องถิ่นกันเป็นว่าเล่นทั้งในอียิปต์ อิรัก ลิเบีย กัมพูชา อัฟกานิสถาน เอธิโอเปีย ลาว เวียดนาม กรีซ และอิหร่าน และแม้ว่าประเทศสาธารณรัฐจะไม่ได้เป็นประชาธิปไตยกันทั้งหมด บางประเทศถูกปกครองโดยผู้นำเผด็จการยาวนาน แต่ก็ไม่มีผู้นำเผด็จการคนไหนสถาปนาตัวเองมาเป็นกษัตริย์องค์ใหม่อีกแล้ว เพราะตำแหน่งกษัตริย์จักรพรรดิไปกันไม่ได้กับการนำประเทศภายใต้อุดมการณ์ชาตินิยม เริ่มต้นจากฮิตเลอร์ แม้ฮิตเลอร์จะเรียกช่วงเวลาการปกครองของตนเองว่าอาณาจักรไรค์ที่สาม แต่ก็เรียกในนัยยะว่าเป็นจักรวรรดิที่แผ่ขยายพื้นที่ปกครองออกไป มากกว่าเป็นราชอาณาจักรของกษัตริย์ ฮิตเลอร์เรียกตัวเองว่าท่านผู้นำแทนจักรพรรดิ เช่นเดียวกับมูโซลินีแห่งอิตาลี กาดาฟีแห่งลิเบีย หรือแม้แต่ตระกูลคิม ผู้นำเกาหลีเหนือ ที่แม้จะสืบทอดอำนาจผู้นำรัฐทางสายเลือด แต่ก็ไม่ได้สถาปนาหรือเรียกตนเองว่าจักรพรรดิอีกต่อไป แล้วพวกที่พยายามตั้งตนเป็นกษัตริย์เกิดใหม่ในช่วงเวลานี้ล่ะ ประสบชะตากรรมอะไรกันบ้าง เรามีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆมาเล่าให้ฟัง หลังเป็นเอกราชจากจักรวรรดิสเปน อดีตแม่ทัพเม็กซิโกนายหนึ่ง ก็ฉวยโอกาสในความโกลาหล ตั้งตนเป็นจักรพรรดิแห่งเม็กซิโก แต่ได้เป็นอยู่ประมาณปีหนึ่งก็ถูกตั้งคำถาม ทั้งความชอบธรรมของที่มา ความขัดแย้งกับสภา และการคลังที่พังพินาศ สุดท้ายก็ถูกบีบให้สละราชสมบัติและประหารชีวิต หยวนซื่อไข่ ประธานาธิบดีคนแรกของสาธารณรัฐจีนที่เพิ่งล้มราชวงศ์จีนสำเร็จ ก็มาคิดได้ว่า เออ เป็นจักรพรรดิดีกว่า แต่สุดท้ายดันตัวเองขึ้นมาได้ มณฑลต่างๆ ก็ไม่เอาด้วย ไอเดียกษัตริย์ล้มเหลวไม่เป็นท่า ได้เป็นจักรพรรดิอยู่ แปดสิบสาม วัน ก่อนจะถูกกดดันให้สละตำแหน่ง สาม เดือนต่อมาก็ป่วยตายเฉย อีกเคสสุดปั่นจากแอฟริกากลาง เมื่อนายพลยศสูงคนหนึ่ง ตัดสินใจรัฐประหาร เปลี่ยนประเทศให้กลายเป็นรัฐเผด็จการสุดโหด ก่อนจะนึกอุตริขึ้นมาว่า เฮ้ย ข้าเป็นจักรพรรดิดีกว่า โบกาซา forever ตุงตุงเปลี่ยนชื่อประเทศเป็นจักรวรรดิแอฟริกากลาง แล้วก็ไปก๊อปปี้พิธีราชาภิเษกแบบนโปเลียนมาเป๊ะๆ ในราคาแพงหูฉี่ สุดท้ายประชาชนทนไม่ไหว โค่นโบกาซ่าลงจากตำแหน่ง ส่งเขาเข้าคุก แล้วประเทศก็กลับไปเป็นสาธารณรัฐเหมือนเดิม ปี สองพันหก จู่ๆ อีแฮวอน หลานสาวแท้ๆของอดีตจักรพรรดิโกจงแห่งเกาหลี ได้ประกาศฟื้นฟูราชวงศ์เกาหลีกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับเข้าพิธีราชาภิเษก สถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดินีแห่งจักรวรรดิเกาหลีอีกครั้ง แต่ทั้งหมดนี้ทำกันเองในบ้าน ไม่ได้ปรึกษาชาวบ้านชาวช่องเลย แถมสมาคมราชสกุลที่คอยดูแลจัดการเรื่องเกี่ยวกับสายเลือดเชื้อพระวงศ์ที่ยังเหลืออยู่ ก็ไม่ให้การรับรองการแต่งตั้งครั้งนี้ เกาหลีใต้เป็นประเทศที่น่าสนใจในประเทศที่ส่งมือถือไปอยู่ในมือคนทั่วโลก และส่งวง บี ที เอส ไปร้องไปเต้นในสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติได้สำเร็จ ชาวเกาหลีไม่เห็นความจำเป็นต้องรื้อฟื้นสถาบันกษัตริย์ตัวจริงกลับมา ที่ทางของกษัตริย์เกาหลีไม่ว่าจะดีจะชั่ว คือการไปอยู่ในละครพีเรียด บทบาทนี้ดูจะเป็นคุณให้กับประเทศชาติที่สุดแล้ว ราชวงศ์ล่าสุดที่ล่มสลายไปจากโลก คือราชวงศ์เนปาลในปี สองพันแปด โดยกลุ่มจรยุทธ์สายเหมาอีสที่เข้มแข็ง ตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่มีสถาบันกษัตริย์และราชวงศ์เกิดใหม่โผล่มาอีกเลย ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัญญาณเตือนถึงสถาบันกษัตริย์ยังคงดังกึกก้องไปทั่วโลก เอสวาตินี รัฐสมบูรณาญาสิทธิราชย์แห่งสุดท้ายของแอฟริกา กำลังเผชิญหน้ากับการประท้วงต่อต้านกษัตริย์ ข่าวฉาวคอร์รัปชันและการเลี่ยงภาษีของอดีตกษัตริย์สเปนทำให้ราชวงศ์ตกอยู่ในวิกฤต กระแส แฮชแท็ก Abolish the Monarchy ในอังกฤษเปลี่ยนตัวเลขโพลความเห็นต่อการดำรงอยู่ของระบอบกษัตริย์อังกฤษเป็นครั้งประวัติการณ์ ส่วนในญี่ปุ่นก็กำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตทายาทสืบบัลลังก์ บาร์บาโดสเพิ่งประกาศตัวเป็นสาธารณรัฐออกจากเครือจักรภพของอังกฤษ Queen Elizabeth ไม่ได้เป็นประมุขของบาร์บาโดสอีกต่อไป ถือเป็นสาธารณรัฐแห่งล่าสุดของโลก และที่ประเทศไทยข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ก็ยังไม่ได้รับการตอบสนอง และนับวันมีแต่จะแย่ลงเรื่อยๆ ถ้าวันหนึ่งมีมนุษย์ต่างดาวติดต่อกับมนุษย์โลกได้ หนึ่งในคำถามที่เราอยากถามสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา นอกจากเรื่องฟิสิกส์หรือภาษา ก็คงจะเป็นพวกคุณปกครองกันในระบอบการเมืองแบบไหน ไม่ว่าคำตอบจะเป็นแบบใด คงจะกลายเป็นวาระสำคัญของโลก ว่าทิศทางของรูปแบบการปกครองใดที่เราควรจะเดินไปให้ถึงกันแน่ แต่เมื่อมนุษย์ต่างดาวที่ว่ายังไม่โผล่มาให้เห็นสักที ตัวเลือกรูปแบบการปกครองที่ดีที่สุด ก็ยังคงจะเป็นรูปแบบที่ประชาชนมีส่วนร่วม และเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยตัวจริง ส่วนสถาบันกษัตริย์ที่ยังคงอำนาจอยู่ตอนนี้ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องทบทวนบทบาทของตัวเอง ในวันที่เสี่ยงสูญพันธุ์ว่าจะวางตัวในสังคมอย่างไร ให้ถูกที่ถูกทาง และไปกันได้กับโลกสมัยใหม่ ก่อนที่ราชบัลลังก์และมงกุฎจะกลายเป็นเพียงของจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับราชวงศ์สุดท้ายของโลก